สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะมาพบกับ channel Methawi Love Love นะคะ เห็นไหมว่าเราเปลี่ยนหน้าปก channel นะคะ แล้วก็เปลี่ยน เราเราไปดู channel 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 โคชมน Love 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 นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะคะ ก็ถ้าเรียกผิดก็ขออภัยนะคะ เขาขายโลโก้นะคะ โลโก้ร้านนะ เราก็เลยแบบอยากจะเปลี่ยนบ้างมันน่าเบื่อแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาเปิด Q and A กระโดดทำไมนะคะ Q and A นะคะ ตอบและถามหรือว่าถามและตอบนะคะ ก็ใครจะถามอะไรมาก็ได้ ยกเว้นที่อยู่โรงเรียน โรงเรียนน่าจะรู้กันแล้ว แล้วก็ มีแฟนหรือยัง ยังค่ะ ตอบเลย แล้วก็ห้ามถามพวก ขอให้เอาสกุชชี่ ยี่สิบ อันดับที่ชอบไม่ได้นะคะ แต่ว่าสกุชชี่ที่เกลียด ห้า อันดับ ห้ามเกิน ห้า อันดับนะคะ ถ้าแบบ สิบ อันดับเนี่ยจะเป็นรับคำท้านะคะ ของเรา Q and A นะคะ เราต้องแยกแยะให้ออกสำหรับรับคำท้า Q and A นะคะ ก็ต้องแยกให้ออก ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ขออภัยนะคะ ก็ขออภัยไว้ก่อน ก็อันนี้ ดีแล้วถ่ายตรงหน้าระเบียงแล้วกันนะ เราจะถ่ายทุกวันนะคะ ประมาณตอนเนี่ย ประมาณตอนพวกเย็นๆอะไรอย่างนี้ แต่บ่ายสองครึ่งนะคะ ตอนนี้บ่ายสองครึ่งอยู่นะ ก็เลยมาถ่ายตอนนี้เลย วันหนึ่งน่าจะลงประมาณสองคลิปนะคะ หรือเปล่าแล้วแต่นะคะ ว่าจะมีอะไรให้ลง แต่คลิปที่สองมีอะไรให้ลงแน่นอนค่ะ ก็รอติดตามนะคะ ก็ถ้าคลิปนี้พูดมากก็ต้องขออภัยนะ อย่าลืมนะคะ ห้ามถามที่เราบอกนะคะ ที่อยู่นะคะ ห้ามถาม แล้วถามแล้วให้เรียงกันมาเลยนะคะ ไม่ใช่ตอบแบบ ตอบแบบถามแบบทีละคอมเมนต์อะไรเงี้ย มันก็จะอ่านยาก มันอ่านง่ายเลยแต่มันเลื่อนยาวไปนะคะ เราก็ชอบเลื่อนยาวๆแหละ แต่ด้วยความคนติดตามก็น้อยหรือว่ามากนะคะ สำหรับบางคนนะคะ ก็ละสามารถถามในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ ในคลิปนี้เท่านั้นนะคะ ห้ามไปคลิปอื่น ถ้าวันที่เรากำหนด วันที่เรากำหนดที่เราจะมาอ่านนะคะ ก็จะแบบจะมาทำคลิปอ่านนะคะ หรือไม่เราก็ใช้โทรศัพท์นี้นะคะ โทรศัพท์แม่ ไม่ได้อวดนะ เราก็จะใช้โทรศัพท์นะคะ แล้วเราก็อ่านเอานะคะ แต่เราจะปิด รับคำถาม Q and A วันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะคะ ปีนี้นะ สองห้าห้าเก้า ก็ ปิดวันศุกร์นะคะ ทุกอย่างเราจะปิดวันศุกร์หมดเลยนะคะ หน้า เพราะแดดมาแล้วเนี่ย ทุกอย่างเราจะปิดวันศุกร์หมดเลยนะคะ ก็เลยแบบ เพราะว่ามันเป็นวันศุกร์ไง ก็จะได้แบบพักผ่อนอ่านยาวๆ ต้องทำกันบ้าน เฮ้ย ทำนะคะ ทำ ไม่ใช่ไม่ทำนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดเทอมแล้วนะคะ ปิดวันที่สาม สี่ ห้าค่ะ เราสอบนะ ไม่ใช่ปิดเทอม สอบสามวันนะคะ เราปิดเทอมเราก็จะได้อัดคลิปยาวๆนะคะ แต่อาจจะไม่มีเวลาด้วย เราต้องไปดูแลคนนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะคะ กดแชร์กันนะคะ บ๊ายบาย อืม บ๊ายบาย